สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะได้มาเรียนวิชาพละศึกษานะครับ ในชั่วโมงวันนี้นะครับอ่าวันนี้นะครับที่ครูจะมาสอนก็คือเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายนะครับ อุปกรณ์นะครับก็คือยางยืดนะครับ อุปกรณ์ก็คือยางยืดที่ครูให้นักเรียนได้ทำแล้วก็ส่งวิดีโอหรือส่งรูปภาพมาให้ครูแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยางยืดนะครับที่นักเรียนทำนะบางคนก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ สามารถนำวัสดุที่เหลือใช้หรือว่าราคาที่ไม่สิ้นเปลืองมากในราคาที่ถูกนะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในวิชาพละ และก็สามารถเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายเราได้ในชั่วโมงเรียนนะครับอ่ะนะครับยางยืดที่เรียนทำนะครับ วันนี้คุณครูก็จะใช้ในการเรียนในวันนี้นะครับ วันนี้ครูมีอยู่สองท่านะครับสองท่าที่จะให้นักเรียนทำนะครับ ที่ครูจะสอนท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่หนึ่งเป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายด้านบนด้านบนของร่างกายก็คือด้านไหล่แล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับท่าที่สองก็จะเป็นเสริมสร้างทางด้านกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ กล้ามเนื้อด้านหลัง วันนี้เอาแค่สองท่าพอนะครับยางยืดถ้าเรียนได้ทำนะครับสองท่านี้นะครับ ถ้ามันสั้นไปนะครับ ก็ให้ต่อยาวไปอีกสักสิบห้า สิบห้าป้องนะครับสิบห้าป้องนะครับสิบห้าป้องนะเพราะว่านักเรียนบางคนนั้นก็ใช้นะครับใช้วงเล็กนะวงเล็กเวลายืดในการเรียนอาจจะอาจจะแข็งนะครับ แต่ถ้าทำได้ก็ทำได้เลย แต่ถ้ามันยืดแล้วมันไม่ balance หรือว่ายืดไปแล้วมันรั้งมากเกินไป มันแข็งมากเกินไปก็สามารถต่อให้ยาวอีกนะครับนะทำไมถึงคุณครูจะใช้ยางยืดในการเรียนและเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกาย เพราะว่าหนึ่งเป็นวัสดุที่หาง่ายนะครับสองยางยืดเนี่ยสามารถเสริมนะครับเสริมกล้ามเนื้อ เสริมกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย และก็เสริมกระดูกนะครับ แล้วก็สามารถละลายพังผืดได้นะครับ ผู้ปกครองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ยางยืดเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ อาจจะแตกต่างจากการออกกำลังกายโดยการวิ่งหรือการเล่นกีฬานะครับ เพราะว่ายางยืดเนี่ยนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถยืดหยุ่นได้ทุกส่วนของร่างกาย นะครับ อย่างเช่นใครปวดหลังก็สามารถทำได้หลายๆท่าเหมือนกัน นะครับ วันนี้คุณครูก็จะเอาแค่สองท่าพอนะครับ ยางยืดนี่สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยทั้งส่วนบน กลางกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ขาได้หมด นะครับ จะเสริมสร้างกระดูก และกล้ามเนื้อให้แข็งแรง สามารถใช้ประโยชน์ได้ทานได้ทนทานมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มได้เลยนะครับท่าที่หนึ่งนะครับมาดูท่าที่หนึ่งนะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีปฏิบัตินะท่าที่หนึ่งนะครับ อ่ะท่าที่หนึ่งนักเรียนก็จะจับจับปลายยางยืด นะครับ ทั้งสองด้าน อ่ะจับไปทั้งสองด้าน นะครับเหยียด อ่ะเหยียดแขนให้ตึง นะครับ ความกว้างความกว้างระดับไหล่ของนักเรียนเอง นะครับ ยืนยืนให้ตรงนะครับอย่าก้มอย่าแอนเกินไปนะครับยืนให้ตรงจัดระเบียบร่างกายให้ดีนะครับยืดแขนออกไปด้านหน้ากว้างระดับไหล่ของตัวเองนะครับแล้ว ยืดนะครับยืดยางออกไป ยืดยางออกไปด้านข้าง นะครับ อ่าท่าที่หนึ่ง เดิมหนึ่ง สอง สามนักเรียนทำให้ช้านะครับทำให้ช้าไม่ต้องรีบทำให้ช้านะครับถ้ายางมันตึงเกินไปนักเรียนก็หยุดทำแล้วก็ไปต่อยางให้ยาวขึ้นนะครับ ขณะที่ดึงแขนสองข้างไปด้านหลังนะครับ ให้ยางมาแตะ บริเวณหน้าอก นะครับบริเวณหน้าอกของนักเรียนเองบริเวณหน้าอกนะครับทำให้ช้า ครับทำให้ช้าแขนอย่างอนะครับแขนอย่างอให้แขนตึงไว้ตลอดแขนอย่าตึง ยืดยางแล้วดึงแขนไปด้านหลังสองข้าง ท่าประโยชน์ของท่านี้ก็คือเสริมกล้ามเนื้อไหล่และหลัง นะครับให้แข็งแรง นะให้แข็งแรง เนี่ยถ้าทำจำนวนเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆก็จะเริ่มล้าแล้วก็เริ่มเมื่อยส่วนที่เราใช้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบให้นักเรียนระวังด้วยนะครับจับให้แม่นจับให้แน่นนะครับเนี่ยจับยางจับยางยืดหัวและท้ายนี่ให้แน่นนะครับ นะ เพราะถ้าจับไม่แน่นเดี๋ยวยางจะหลุดจากมือ นะเดี๋ยวมันดึงหน้าโดนหน้าตัวเองเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยทำช้าๆนะครับเริ่มใหม่ท่าที่หนึ่งเหยียดแขนไปด้านหน้าแขนเหยียดตึงกว้างระดับไหล่ตัวเองนะครับแขนเหยียดตึงกว้างระดับไหล่ขายืนกว้างระดับไหล่เหมือนเดิมนะครับวิชาพละศึกษาหนึ่งต้องจัดระเบียบร่างกายให้บุคลิกท่าทางดูสง่าผ่าเผยอ่ะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับเหยียดแขนไปด้านหน้า แขนกว้างระดับไหล่ตัวเอง นะครับ พร้อม ค่อยๆลากยืดยางออกแขนดึงไปข้างหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างนะครับ แปด เก้า สิบอ่ะสิบครั้งนะครับสิบครั้ง นะเริ่มจะล้าแล้วเห็นไหมครับเริ่มจะล้าแล้วถ้านักเรียนทำถูกและสิ่งที่สำคัญคือทำให้ถูกวิธีจะไม่เกิดการบาดเจ็บและเกิดอันตรายสองถ้าทำถูกวิธีแล้วจะเกิดประโยชน์ ท่าที่หนึ่งนี้ก็คือเสริมกล้ามเนื้อไหล่และก็ด้านหลังให้มีความแข็งแรง และกระดูกด้วยนะครับอันนี้คือท่าหนึ่งต่อไปท่าที่สอง ท่าที่สองนี้ก็คือเสริมสร้าง สมรรถภาพทางด้านร่างกายกล้ามเนื้อหลังนะครับเสริมหลังครับเสริมหลัง เหมือนเดิมนะครับเหยียดแขนไปด้านหน้าเหมือนเดิม นะครับเหมือนกับท่าหนึ่ง นะครับแล้วให้พับข้อศอก ดึงศอกไปด้านหลัง หนึ่งดึงศอกนะครับ จะแตกต่างจากท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งนั้นแขนเหยียดตึงแต่ท่าที่สองนั้นให้พับข้อศอกแล้วดึงศอกไปด้านหลัง เหมือนเดิม นะครับดึงศอกไปด้านหลัง หนึ่ง ไม่ต้องรีบนะครับ สอง ดึงศอกไปด้านหลังนะครับดึงศอกไปด้านหลังนะ สาม ให้ดันศอกไปด้านหลัง สี่แล้วให้ยางยืดแตะหน้าอกเหมือนเดิม นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะนะครับ สองท่านะครับอ่าทบทวนท่าหนึ่งก่อนท่าหนึ่งนะครับท่าหนึ่งนะครับอ่าช้าๆนะครูทำให้ช้าเหยียดแขนตึงไปด้านหน้านะครับกว้างระดับไหล่ นะครับแขน ยางไม่อยู่ต่ำไม่สูงระดับสายตานะครับระดับสายตาเราอ่าท่าที่หนึ่ง ลากยางมาแตะที่อกหนึ่ง อ่า สอง ไปเรื่อย ท่าที่หนึ่งให้ ปฏิบัติจำนวนสิบครั้ง นะครับจำนวนสิบครั้ง ท่าที่สองก็สิบครั้งเหมือนกัน นะท่าที่สองอ่ะทบทวนท่าที่สอง แตกต่างจากท่าที่หนึ่งแต่ยืดแขนไปหน้าเหมือนกัน เริ่มท่าที่สอง ดึงยางมาแตะอกแล้วดึงหลังเออดึงศอกไปด้านหลังหนึ่ง สอง สามอ่ะแค่นี้ง่ายๆนะครับ วันนี้ในชั่วโมงวิชาพละศึกษานะครับ โดยการออกกำลังกายโดยการใช้ยางยืดเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกาย วันนี้สองท่าท่าที่หนึ่งประโยชน์ก็คือ เสริมสร้างกล้ามเนื้อไหล่ กระดูกและก็หลัง ส่วนท่าที่สองนี้เสริมสร้างหลังโดยตรง นะครับผู้ปกครองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่ละท่านั้นจะกำหนดให้ท่าละสิบครั้งนะครับให้เรียนส่งเป็นคลิปวีดีโอและส่งมาให้คุณครู นะครับนะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงวิชาพละศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้วันนี้ง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับให้ระวังจับให้แน่น นะครับจับให้แน่นตรงบ่วง นะครับแล้วก็ถ้ายางมันแข็งเกินไปไม่สามารถ ยืดออกไปได้สุดเพราะฉะนั้นให้เรียนไปต่อให้ยาวขึ้น นะครับต่อให้ยาวขึ้นแต่ละป้องนั้นนะครับถ้านักเรียนใส่ยางเยอะเกินไปมันจะแข็ง นะครับสำหรับวัยเราอาจจะแข็งมันดึงอาจจะดึงแน่นหรือดึงแข็งเกินไป ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เส้นต่อป้องนะครับ ห้าถึงเจ็ด เส้นต่อป้องแต่คุณครูนี่ใส่เยอะไปหน่อยสิบเส้นนะครับเพราะแรงครูจะแตกต่างจากนักเรียนนะ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ในชั่วโมงวิชาพละศึกษานะครับ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ ในสัปดาห์หน้าในวิชาพละศึกษา จะมีท่า ออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้ออีกหลายอย่างที่จะมาฝากนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงนี้สวัสดีครับ
แจ๋ว